สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ ลืมลูบผมอีกแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จ้า พี่น้อยนาว่าบ่ให้ลูบผมเวลาเฮ็ดคลิปนั่นว่าซั่น มื้อนี้ Kru Jai จะมาทอดไข่จ้ะ กับข้าวเนี่ย ข้าวมีแค่นี้นะจ้ะ ทอดไข่ให้แฟนเพิ่นกินจ้ะ จะใส่ไข่สามใบจ้ะพี่น้อง ไข่สามใบ แล้วก็ Kru Jai จะทอดใส่อันนี้ต้นหอม ต้นหอม Kru Jai ปลูกเองนะจ๊ะ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็หอมหัวใหญ่จ้ะ มื้อหนึ่ง Kru Jai ทอด มันเค็ม เค็มหลาย ลาวมาเว้ามื้อบอกมื้อรุ่นว่า เค็มหลายก็อดทนกินเอา ลาวว่าจั่งซี้ บอกก็ย้าน Kru Jai เครียดว่าซั่น ลาวว่า คันจะบอกว่ามันกินบ่ได้ มันเค็มแหมจ้ะ ลาวก็ว่าย้านเธอเครียดพะนะ แม่นอยู่จ้ะ Kru Jai เครียดเป็น ว่าหยังก็บ่ได้เด้ เครียดหน้างำลอกงอกโลด บาดนี้ก็เลยตวงเอาจ้ะ ทอดไข่ต้องตวง คือมีสองหน่วย เอาสามหน่วยจ้ะ เพิ่นจะบ่กินเนื้อสัตว์นะจ๊ะ แต่กินไข่จ้ะ น่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ Kru Jai ก็สิใส่ส่วนผสมลงไปนะจ๊ะพี่น้องจ๋า หอมหัวใหญ่จ้ะ ใส่ลงไป มะเขือเทศจ้ะ ใส่ต้นหอมลงไปจ้ะ ใบหอมเนี่ย Kru Jai ปลูกเองนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บาดนี้ Kru Jai จะใส่อันนี้จ้ะ รสดีจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้รสดี Kru Jai จะใส่หนึ่งช้อนจ้ะ เค็มหมดละฮะ หนึ่งช้อนแบบนี้แม่จ้ะ หนึ่งช้อนน้อยๆ ใส่ลงไปจ้ะ หนึ่งช้อน แล้วก็ใส่ซอส ใส่ซอสจ้ะ ใส่ซอสอีกช้อนหนึ่ง มันสิเค็มซะ เอาบ่ถึงช้อนก็ได้จ้ะ โอ้ โอ้ ลวลงไปแล้ว มาแน่น ก็ตี ตี ตีจ้ะ ฮะ Kru Jai เปิดไฟไป จ้า พี่น้องจ้า Kru Jai ก็เปิดไฟไว้นะจ้ะ อันนี้ก็ตี ตี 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 Kru Jai สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ Kru Jai เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นน่ะ ง่ายๆ จ้ะ ข้าวเย็นนะจ้ะ ข้าว Kru Jai ใส่ตู้เย็นไว้ มานี่ บ่เอาไปเวฟเด้พี่น้อง Kru Jai จะทอด ตี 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 อันนี้ เบิ่งว่ามันฮ้อนไปจ้ะ แม่นบ่ฮ้อนบ่ บ่ฮ้อนดอก อันนี้ เฮาก็รอจ้ะ รอ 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 รอให้กระทะฮ้อนจ้ะพี่น้องจ้า รอให้กระทะฮ้อน พี่น้องเบิ่งอันนี้ Kru Jai ต้นนั้น ต้นเซเลอรี่นะจ๊ะ Kru Jai เลาะใบกินแล้วก็ Kru Jai เอามาใส่นี่ เพิ่นก็ขึ้นมาแบบนี้แม่จ้ะนี่ กำลังแตกขึ้น เป็นตาฮักนะ ตาฮักคือ Kru Jai นะจ๊ะ <laughs> จ้าพี่น้องจ้า Kru Jai ก็ตี ตี ตี ตีไข่ถ่าให้กระทะฮ้อนจ้ะ กระทะก็บ่ฮ้อน แม่เพิ่นก็จะได้กินผักกินหยังนำนะจ๊ะ
Oh, yes, you got fresh colour. Oh.
เห็นบ่จ้ะ ย่า แม่ย่า ย่า Kru Jai Kru Jai เฮ็ดวิดีโอแล้วบ่ย่างมาโลด <laughs> แม่ย่าอยากออกกล้อง นี่จ้ะ ลาวใจดีใจดีเด้อจ้ะพี่น้อง ใจดีกับ Kru Jai ขนาดเลย ลาวดีดีกับ Kru Jai ดีกว่าลูกลาว ย่านะ นี่จ้ะ ก็เริ่มฮ้อนแล้ว เริ่มฮ้อนแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ นี่ กระทะเริ่มฮ้อนแล้ว ก็บ่ฮ้อนแฮง Kru Jai สิใส่เลยบ่ ใส่เลยนะ ใส่เลยจ้ะ ใส่เลย ใส่เลยจ้ะ มันบ่ค่อยฮ้อนแหม บ่ฮ้อน เดี๋ยวมันก็ฮ้อนทีหลังเนาะพี่น้องจ้ะ บาดนี้ Kru Jai เฮ็ดจั่งซี้แหละแม่นบ่ อันนี้ไข่ทางหน้าบ่ทันได้สุกนะจ๊ะ ไข่ทางหน้าบ่ทันได้สุก เพราะกระทะบ่ฮ้อนเนาะค่ะ อันนี้ Kru Jai ก็สิใส่ข้าวลงไปเลยจ้ะ ใส่ข้าวลงไปตรงกลางนี่จ้ะ เพิ่นก็จะกินข้าวบ่หลายแม่จ้ะ หุงเทื่อหนึ่งก็เก็บไว้สองสามมื้อพุ้นน่ะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ้ะ Kru Jai ก็สิใส่ข้าวลงไปตรงกลางนี่เลยจ้ะ นี่จ้ะ ใส่ข้าวลงไปบัดนี้ บัดเฮ็ดจั่งใดไข่ Kru Jai สิสุกบัดนี้ มันสิไหม้ก่อนเนาะ จับไข่ได้บัดนี้ นี่จ้าเพื่อนๆ จ้ะ เอาข้าวลงไปเลยจ้ะ ย้านไข่ไหม้ บ่แม่นข้าวผัดนะจ้ะ สิเฮ็ดเป็นไข่ทอดนี่ล่ะ เพราะเราบ่มักกินข้าวผัด กลับขึ้นมาจ้ะ กลับไข่ขึ้นมา เพราะว่าถ้าด้านเดียวมันบ่สุกแล้วก็มันไหม้พร้อมไงจ้ะ กลับขึ้นมาแล้ว นี่จ้ะ ง่าย บัดนี้สิไปเก็บผัก ผักสลัดจ้ะ ผักสลัดก็ปลูกไว้ ผักสลัดล้างแล้วก็เอาให้ลาวห่อคือแซนด์วิชนี่จ้ะ คือห่อเมี่ยงบ้านเฮานี่ ลาวมักกินจ้ะ หอมหอม พี่บุญมีจ้า มากินนำน้อง กินนำน้องบ่ เอ้า เฮ็ดกลับไข่บ่เป็นเด้อบัดนี้ โอ้ย ขนาดเชฟสอนมาแล้วเด้นี่ ยังเฮ็ดบ่ได้ นี่ พี่หนูนาว่า จำได้บ่กับข้าว สอนเฮ็ดกับข้าวนี่ว่าซั่น นี่ สุกบ่ล่ะบัดนี้ จ้าเพื่อนๆ นี่ Kru Jai ไปเก็บผักสลัดมาจ้ะ เพิ่นก็สิเอาไข่ห่อน่ะจ้ะ ผักสลัดปลูกเอง เพื่อสุขภาพค่ะเพื่อนๆ โอ้ โอ้ ไหม้อีหลีน่ะ เห็นบ่ ปิดไฟแล้ว ปิดไฟแล้ว ปิดไฟแล้วจ้าพี่น้องจ้า แล้วแล้ว บัดนี้ อันนี้ก็จะสิขวมไข่ใส่นี่นี่ ขวมซะเนาะ บัดนี้ อึบ หนึ่ง สอง สาม มาลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิงามบ่ นี่พี่น้องใส่ได้อยู่เด้ล่ะ นี่เด้อ ขยับมาจ้ะ ขยับมา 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 นี่จ้ะพี่น้อง งามอยู่ งามอยู่จ้ะ งามแล้ว ผ่านแล้วจ้ะนี่ กินบ่พี่หนูนา จ้า งามแล้วจ้ะ รสชาติบ่รับรอง ค่ะ เพื่อนๆ จ้า Kru Jai ขอฝากคลิปนี่นะจ๊ะ ทอดไข่ใส่ข้าวง่ายๆ จ้ะ ก็งาม ก็ออกมางามอยู่เด้จ้ะ แล้วเราก็มักกินนำจ้ะ แฟนเพิ่นมักกินจ้ะ จ้า เพื่อนๆ จ้า ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนมีความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงาน ขอบคุณที่มาเป็นกำลังแรงใจ Kru Jai นะจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า เพื่อนๆ จ้า Kru Jai ฮักทุกคนเด้อจ้า รักเพื่อนทุกๆ คนนะคะ แล้วก็มีจิตใจที่ดีกับเพื่อนทุกๆ คนนะจ๊ะ บ่เคยคิดร้ายกับไผนะจ๊ะ ยกเว้นคนที่คิดร้ายกับ Kru Jai จ้ะ <laughs> บ๊ายบายจ้ะ